มื้อนี้ปลายอนขึ้นครับ คนเลยลงโขงหลายครับ มื้อนี้หาตักปลา เห็นบ่ครับ สามหม่องเลยครับนะ เรียงกัน นี่หม่องที่สองครับ พู้นหม่องที่สามครับ พู้น สามหม่องครับ หาปลา ปลายอนขึ้นครับ เห็นบ่นี่ ได้แล้วครับเนี่ย นี่ พู้นทางลุ่มครับ สามหม่องตักครับ มื้อนี้ เสื้อแดงอยู่ทางใต้ ตามด้วยเสื้อสีเทา แล้วก็เสื้อสีเทาข้างบนครับพู้น สามหม่องครับ